สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับใน Facebook นะครับ อ่าส่วนจะมีวิธีการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมนะครับ เข้า Google มานะครับ แล้วพิมพ์ไปว่าอ่า เค เอ็ม social นะครับ อ่าแล้วกดค้นหาได้เลยนะครับ อ่าเราจะเจอเว็บแรกเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บแรกเลยนะครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานนะครับ คลิกไปที่สมัครใช้งานได้เลยนะครับ อ่าใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานแล้วก็อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ อีเมลไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลจริงของท่านก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านต้องจำรหัสผ่านได้ด้วยนะครับ ต่อมาให้คลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วกดสมัครใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ อ่าสำสำหรับคนที่สมัครใช้งานแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่าพอเข้ามาหน้าเว็บแล้วให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่อยู่แล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่หมวดหมู่นะครับ อ่าหมวดหมู่นะครับ อ่าในหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมเลือกใช้บริการเลยนะครับ มีตั้งแต่ Facebook TikTok Instagram อ่าแล้วก็อื่นๆนะครับอ่าวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของ Facebook กันนะครับ อ่าเราจะมาใช้ในส่วนของ Facebook นะครับ แชร์โพสต์นะครับอ่าเพิ่มแชร์โพสต์นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกตามผมได้เลยนะครับ อ่าผมจะเลือกไปที่เพิ่มแชร์โพสต์นะครับ อ่าเรามาถึงในส่วนบริการนะครับ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกด้วยเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะมีแบบไม่ลดลงแล้วก็มีแบบไม่รับประกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น สิบถึงห้าสิบ เค ต่อวันนะครับ อันนี้ความเร็ว หนึ่งร้อย เค ต่อวันนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นโปรโมชั่นตัวแรกอ่าเป็นบริการตัวแรกนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกตามได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนนะครับ อ่าด้านล่างนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับ บริการที่เราเลือกไปนะครับ อ่าเป็นรายละเอียดบริการนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นลิงก์นะครับอ่าลิงก์ให้คุณผู้ชมนะครับ กลับไปที่ Facebook นะครับ อ่าแล้วมาคัดลอกลิงก์โพสต์ที่คุณผู้ชมนะครับ ต้องการจะเพิ่มยอดแชร์เลยนะครับ อ่านำมาวางได้เลยนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นจำนวนนะครับ อันนี้เขาบอกว่าขั้นต่ำนะครับอ่าหนึ่งร้อยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยเลยนะครับ อ่าพอใส่จำนวนไปแล้วนะครับอ่าเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายก็จะขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถกดส่งได้เลยนะครับ อ่าพอพอส่งไปแล้วนะครับอ่ามันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับแสดงว่าคุณสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าประวัติการสั่งซื้อก็จะมีเลขออเดอร์หรือว่ารหัสอ่าคำสั่งซื้อของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เรานำมาใส่นะครับ ให้คุณผู้ชมลองเช็คลิงก์ดีๆนะครับ โดยการคลิกเข้าไปนะครับ ว่าลิงก์เราถูกต้องหรือไม่นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้จะเป็นปริมาณนะครับที่เราใส่ไปนะครับ อาจจะมีสถานะบอกนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าตอนนี้กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ อ่าระหว่างรอดำเนินการนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปที่เมนูเติมเงินกันได้เลยนะครับ อ่านี้ตรงนี้จะเป็นช่องทางการเติมเงินนะครับอ่าช่องทางแรกจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าได้ทุกธนาคารเลยนะครับ อ่าแล้วใส่จำนวนเงินด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นคริปโตนะครับอ่าใส่จำนวนเงินด้านล่างเหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นประวัติในการเติมเงินของเรานะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่หนึ่งแชร์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแชร์เลยนะครับ อ่า Facebook อ่า <coughs> ขออภัยนะครับอ่าเว็บไซต์อาจจะมีการแถมบ้างนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าขึ้นยอดขึ้นเกินได้นะครับ อ่าต่อมาให้คุณผู้ชมนะครับ กลับมาที่เว็บไซต์อีกครั้งนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่คำอ่าแนะนำเพื่อนนะครับ หากคุณผู้ชมนะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับ แชร์ให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้อ่าเว็บไซต์หรือว่า ต้องการจะใช้บริการอื่นๆนะครับ อ่าคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าด้านบนนี้จะเป็นคำแนะนำนะครับ ในการแนะนำเพื่อนนะครับ คุณผู้ชมสามารถอ่านไว้ได้เลยนะครับ อ่า อ่าและต่อมานะครับ หากคุณผู้ชมนะครับ ติดปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อแต่อย่างใดนะครับ คุณผู้ชมสามารถคลิกไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วใส่หัวเรื่องใส่อ่าข้อความไปเรียบร้อยนะครับ แล้วกดส่งต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้คุณผู้ชมมามาที่บริการทั้งหมดนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นบริการทั้งหมดนะครับ ที่มีให้บริการนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับ หาบริการใดไม่เจอหรือว่าหาแพลตฟอร์มใดไม่เจอนะครับ สามารถเข้ามาที่ช่องบริการทั้งหมดได้เลยนะครับ อ่าพอตรงนี้จะรวบรวมทุกแพลตฟอร์มทุกบริการไว้แล้วนะครับ อ่าก็จะมีตั้งแต่ Facebook TikTok อ่า ไอ จี นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ อ่าแล้วก็อีกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ที่ให้เราเลือกใช้ได้ คุณผู้ชมสามารถเลือกอ่าเข้ามาเลือกดูเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อ่าสวัสดีครับ